กินในตัวนี้ นะครับ ก่อนจะกินตัวนี้นะพี่นะทำความเข้าใจก่อนนะเพราะกินตัวนี้มันทำให้เกิดอาการคัน ดังนั้นถ้าคนไม่เห็นว่าตัวเองจำเป็นต้องกิน จะไม่ยอมกินมัน ทีนี้เรามาดูก่อนพวกเราครับ วันนี้ในส่วนของเบอร์รี่ตัวนี้มันถูกผลิตออกมา เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้เราเจ็บป่วย เพราะอะไร วันนี้ร่างกายของเรา เราอยากป่วยไหม
ไม่อยาก
อยากหรือไม่อยาก
ไม่อยาก
ถ้าใครตอบไม่อยากขออย่าให้เป็นนะครับถ้าวันนี้เราไม่อยากเจ็บเราไม่อยากป่วย แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้คนเราเจ็บเราป่วยเกิดขึ้นจากอวัยวะของเรามันเสื่อม ยกตัวอย่างเช่นคนเป็นโรคปอดแสดงว่าปอดแข็งแรงหรือปอดเสื่อม
เสื่อม
คนเป็นโรคตับแสดงว่าตับแข็งแรงหรือตับเสื่อม
เสื่อม
คนเป็นโรคไตแสดงว่าไตแข็งแรงหรือไตเสื่อม เหตุผลที่ไตหรืออวัยวะสำคัญอื่นๆมันเกิดคำว่าเสื่อมแสดงว่าอวัยวะสำคัญทุกอย่างถูกทำลายใช่หรือไม่ใช่ แล้วคำถามคืออะไรไปทำลายมัน ไอตัวที่ทำลายมันเขาเรียกว่าสารพิษสารพิษมันมาจากไหนสารพิษมันมาจากอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวันนี้อากาศที่เราหายใจเวลาเราหายใจเราต้องการหายใจอากาศไม่บริสุทธิ์หรือบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
แต่ทุกวันนี้อากาศที่เราหายใจทุกวันนี้ มีควันจากท่อไอเสียรถยนต์มีหรือไม่มีครับ
มี
มีควันจากธูปมีหรือไม่มี
มี
มีควันจากยาฆ่าแมลงหรือยาปราบศัตรูพืชมีไหม
มี
ฝุ่น PM 2.5 ไฟไหม้ป่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือต่างประเทศมันปนเปอยู่ในอากาศแล้วเราก็หายใจเข้าไป แสดงว่าสิ่งที่เราหายใจเข้าไป มีทั้งของดีและมีทั้งพิษใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ของดีคือก๊าซคาร์บอน ออกซิเจน ของดีคือออกซิเจนเป็นอาหารของสมอง แต่ที่เหลือคือพิษที่ไปอยู่ในร่างกายโดยเฉพาะเลือด ปัจจุบันนี้เวลามีคนเสียชีวิตแล้วเขามีการผ่าชันสูตรพลิกศพจะพบว่ามีอีกหนึ่งโรคที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตน้องๆรองจากโรคมะเร็งนั่นคือติดเชื้อในกระแสเลือดใช่หรือไม่ใช่
ในกระแส
แล้วเชื้ออะไรติดเชื้ออะไรที่มันอยู่ในกระแสเลือดอ่ะก็พวกนี้ไง จริงหรือไม่จริงครับแสดงว่าสิ่งเหล่านี้ มันคือตัวการที่ทำให้เราตายได้ใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นเวลาเราเอาเข้าไปเราควรจะเก็บมันไว้หรือควรจะเอามันออกมา
เอาออก
ปัญหาคือเอาเข้ารู้ แต่เอาออก มันออกไหมล่ะมันไม่ออกเพราะมันอยู่ในร่างกายเราเรียบร้อยแล้วจริงหรือไม่จริงครับถ้าวันนี้เราก็ เราออกมันออกมาด้วยก็ดีแต่เอาเข้าแล้วมันจองเลยมันไปอยู่ในอวัยวะเลยใช่หรือไม่ใช่โอเคแต่เราต้องหาวิธีเอามันออกให้ได้ต่อมาครับ อาหารการกินเราต้องการสารปนเปื้อนหรือไม่ต้องการ แต่ทุกวันนี้เนื้อสัตว์ทุกชนิดยกตัวอย่างเช่น หมูมีการใส่สารเร่งเนื้อแดง ปลาทับทิมมีการใส่บอแรกโอเคไหมกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลมีการใส่ฟอร์มาลีน ไก่มีการใส่สารเร่งโตฉีดสารเร่งตึงซึ่งสารต่างๆเหล่านั้นดีกับสุขภาพเราหรือไม่ดีครับ
ไม่ดี
เราควรกินหรือไม่ควร
ไม่ควร
แต่ทุกวันนี้เรากินหรือไม่กิน มันก็ไปอยู่ในร่างกายเราแล้วเรียบร้อยต่อมาเครื่องสำอาง เราอยากใช้เขาแบบเครื่องสำอางแบบธรรมชาติ หรือเคมี ถ้าให้เลือกใช้อะเลือกใช้แบบเคมีหรือธรรมชาติ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
มีอะไรบ้างที่เป็นธรรมชาติ ล้วนแล้วแต่เป็นสารเคมีทั้งสิ้นใช่หรือไม่ใช่โอเคไหมดังนั้นเวลาเอาสารเคมีใส่บนหน้ามีตกค้างไหม ปลอดสเตียรอยด์เข้าไปใต้ชั้นผิวหน้าทำให้ใบหน้าเราแพ้นู่นแพ้นี่ง่ายๆต่อมาครับไดผมยืดผมดัดผมทำสีผม
ทำสีผม
ธรรมชาติหรือเคมี
เคมี
เอาใส่บนเส้นผมแล้วมันอยู่ในรู
มันก็เข้าไป
หนังศีรษะมีรูไหม
มี
มันเข้าไปได้ไหม ดังนั้นทุกวันนี้มีส่วนไหนของร่างกายไม่มีสารพิษตกค้างบ้าง ไม่มีเลยใช่หรือไม่ใช่ สารพิษตกค้าง คำว่าพิษเนี่ยง่ายๆนะพวกเราครับพออีสอพิษเนี่ยสร้างหรือทำลาย
ทำลาย
ถูกไหมพิษมันคือทำลายดังนั้นตอนนี้มันอยู่ในร่างกายเราหรือไม่อยู่
อยู่
ถ้าเขาอยู่เขาก็ทำลายอวัยวะต่างๆของเราใช่หรือไม่ใช่
ใช่
แล้วเราอยากให้เขาทำลายหรือไม่อยาก
ไม่อยาก
ถ้าไม่อยากเก็บเขาไว้หรือเอาเขาออก
เอาออก
ปัญหาเหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่คือเอาเข้า
เอาออกยังไง
ได้แต่ มันไม่ออกจริงหรือไม่จริงครับดังนั้นสินค้าตัวนี้ จึงเป็นตัวตอบโจทย์เรา เพราะผลงานวิจัยมากกว่า1,000 ปี พบว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เป็นผลไม้ที่ถูกนักวิทยาศาสตร์วิจัยมาพบว่ามีสารในเรื่องการต่อต้านสารอนุมูลอิสระ นั่นคือขับพิษและกำจัดพิษในร่างกายของเราได้ ทั้งเอาออกและทำลาย อยู่ในร่างกายเราเลย ถ้ามันเป็นเหมือนที่ผมว่าดีไม่ดีครับดีนะโอเคนะ และผลไม้หนึ่งชนิดตัวนี้ครับดังที่สุดในโลก เขาชื่อว่าแบล็คเบอร์รี่ หรือเบอร์รี่สี ดำ หรือที่คนเกาหลีเขาเรียกกันว่าบ๊อบมุนจานะครับซึ่งไอ้เจ้าบ๊อบมุนจาเนี่ยนะครับมันมีประวัติในการช่วยเหลือคนเกาหลี ทำให้แต่ละคนเนี่ยเขามีสุขภาพดีและผิวพรรณเต่งตึงเนี่ย มีประวัติการรักษามามากกว่า1,000 ปีแล้ว นะครับมีประวัติการรักษามามากกว่า1,000 ปีแล้ว
ดูเครื่อง
จอดับ
ไม่ปลั๊กเขาอะปลั๊กข้างนอกเล็กแป๊บ เขาเสียบปลั๊กข้างนอกเขาด้วยจอมันดับ
อะไรนะ เหรอ
จ้ะ
มันเกี่ยวด้วยเหรอ
น่าจะเกี่ยวหรือเปล่า
สายเดียวกันหรือเปล่า
สายเดียวกันหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกัน มันจะเริ่มขับแอลกอฮอล์ออกทางร่างกาย มีมากขับมากมีน้อยขับน้อยถ้าใครมีมากแดงทั้งตัว โอเคต่อมาครับไขมันต่างๆที่มันไม่ถูกทำลายเวลากินเข้าไปมันอาจจะเกิดอาการคล้ายๆกับลมพิษขึ้น แล้วก็หูจะแดง หน้าแดงพาวพาวพาวผู้ชายไม่ค่อยเป็นผู้หญิงเป็น หัวเนี่ยร้อน อันนี้ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ผู้ชายไม่ค่อยเป็น เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า สีผม
ใช่
ที่เป็นสารเคมีอยู่ใต้ชั้นหนังศีรษะอีตัวนี้ดันออกมาตามก่อนอีตัวนี้ดันของเสียออกมาดีหรือไม่ดีครับ
ดี
แต่ก่อนดีเราต้องทนให้ได้ก่อนนะ คันบ้างเล็กไม่ถึงขนาดผมพูดให้กลัวไปง่ายจริงๆมันไม่มีอาการเยอะขนาดนั้น มันก็แค่รู้สึกว่าคัน
ร้อน
โอเคไหมร้อนพาวพาวพาว ถามว่าไอการที่เราคันไอการที่เราร้อนไอการที่เรามีอันนู้นนี่มันเป็นเพราะเบอร์รี่เอสหรือเป็นเพราะพิษ เป็นเพราะเบอร์รี่เอสหรือเป็นเพราะพิษ ดังนั้นอาการแต่ละคนจึงไม่เหมือนกันใช่หรือไม่ใช่ ถ้าวันนี้กินเข้าไปแล้วคันกินเข้าไปแล้วร้อนมันเกิดขึ้นจากเบอร์รี่เอสทุกคนจะต้องมีอาการเหมือนกันหมด แต่วันนี้ทุกคนกินแล้วไม่เหมือนกันหมดสักคนหนึ่ง ใช่หรือไม่ใช่ แล้วนานหรือไม่นานไม่รู้
อันนี้อันที่สาม
ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยมีมากมีน้อย บางคนนะใครก็ตามแต่ที่มีอาชีพเสริมสวย
เบอร์รี่
วันวันหนึ่งหายใจออกอากาศไม่ดีเข้าสู่ร่างกายตลอดเวลาอีกเนี่ย2 ชั่วโมง บางคนทำอาหารตามสั่ง
เดี๋ยวกลับไปเก็บ
หน้าเตา นะครับเอาน้ำมันใส่กระทะ แล้วมันก็ระเหย ก็หายใจเข้าไปอยู่ในปอด รับซื้อโลหะหนักปรอทตะกั่วทองแดง หายใจเอาโลหะหนักเข้าสู่ร่างกาย อันนั้นคือของดีหรือคือพิษหรือพิษ โอเคไหมเวลากินเบอร์เรสเข้าไป เบอร์เรสกำจัดพิษดังนั้นปฏิกิริยาจึงเกิดขึ้นอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้แต่หลังจากนั้นครับ สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากการทานเบอร์รี่เอสอันนี้คือของจริงคือบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสกระชับ มีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอล โอเค บำรุงเลือดหัวใจอวัยวะต่างๆของร่างกาย นะครับมีส่วนช่วยในการปรับภาวะความดันโลหิตและโลหิตจางได้ นะครับเผาผลาญอาหารเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานแสดงว่าช่วยลดน้ำหนักได้หรือไม่ได้ ได้นะโอเคนะฮะ สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือตัวนี้ครับดีท็อกขับล้างสารพิษในหลอดเลือดตับลำไส้และอวัยวะสำคัญอื่นๆ ไม่ให้มันมีพิษไง โอเค ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับปรับสมดุลฮอร์โมนผู้หญิงดังนั้นจึงลดปัญหาเกี่ยวเรื่องของประจำเดือนผิดปกติ ได้เป็นอย่างดี แต่ช่วงแรกๆเวลากินเข้าไปจะต้องทำความเข้าใจว่ามันจะต้องมีปฏิกิริยาบ้างไม่มากก็น้อยขึ้นอยู่กับพิษที่สะสมอยู่ในร่างกายเราณปัจจุบันนี้ แต่วันนี้ใครก็ตามแต่ที่กินต่อเนื่องเหมือนอย่างผมเนี่ย ต่อให้กินวันละกี่แก้วอาการที่พูดแบบนี้ก็ไม่ค่อยเกิดละ มันหมดแล้วโอเคไหมเหลืออย่างเดียวก็คือมันจะค่อยๆปรับสีเราอะผิวเราเนี่ยให้ขาวขึ้นให้ใสขึ้น แล้วร่างกายเราก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่นะผมแนะนำนะใครก็ตามแต่ที่กินเบอร์รี่เอสนะครับ ถ้าทานเยอะๆเหมือนผมนะ ต้องกินน้ำเยอะๆด้วย เพราะถ้าเกิดทานเบอร์รี่เอสแล้วทานน้ำน้อย และพูดมากเหมือนผมเนี่ย มันจะเกิดอาการเสียงแห้ง พูดเยอะพูดเยอะ โอเคนะครับ อาการที่เป็นไปทั่วไป ผื่นขึ้นคันตามผิวหนัง เหตุผลเพราะร่างกายกำลังขับไขมันและสารพิษที่ไม่ละลายออกทางผิว ลมหายใจมีกลิ่นลมหายใจมีกลิ่นแสดงว่ากระเพาะอาหารมีปัญหา แขนซ้ายชาแสดงว่าหัวใจมีปัญหา ปวดเมื่อยตามร่างกายแสดงว่าร่างกายมีภาวะความเป็นกรดระบบไหลเวียนเลือดไม่ค่อยดีก่อนหน้านี้ นะครับ มีอาการไอแสดงว่ามีภาวะขับพิษออกทางปอด ปวดท้ายทอยมึนงงแสดงว่าคนคนนั้นเป็นโรคความดันโลหิตความดันสูงกับความดันต่ำ นะครับกินเข้าไปแล้วมีไข้แสดงว่าเลือดเป็นกรดนะครับตาแดงแสดงว่าตับมีปัญหา ปัสสาวะมีกลิ่นแสดงว่าไตมีปัญหา ตามัวง่วงนอนแสดงว่าร่างกายมีว่าความเป็นกรดสูงมากนะครับน้ำตาไหลมีขี้ตาแสดงว่าเครียดใครก็ตามแต่ที่กินแล้วน้ำตาไหลนะเครียด นะครับอยู่ในว่าความเครียดมากเกินไปเป็นที่ปรับได้ นั่นหมายความว่าเบอร์รี่เอสของเรานอกจากจะช่วยเกี่ยวเรื่องของการขับพิษแล้วเขายังสามารถวินิจฉัยด้วย ว่าเรากำลังเป็นอะไรจริงไม่จริงครับใครก็ตามแต่ที่กินเข้าไปที่มีอาการปวดท้อง รู้เลยคนนั้นมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของโรคกระเพาะอาหาร นะครับ ผลพลอยได้ดูครับคนนี้ชื่อพี่รัก อยู่เมืองกาญก่อนกิน หลังกิน และสาบานได้ว่าไม่มีดีทัศน์ เพราะตัวจริงปัจจุบันนี้ก็ยังใสเหมือนเดิม นะครับ ฝ้าหนาไหม
หนา
หายไหม หนาไหม หายไหม เบอร์รี่เท่านั้นครับ อันนี้หัวนมครับ ธรรมดาหัวนมดำสามีก็ทำมานานแล้ว โอเคไหมกินเบอร์รี่เข้าไปปรากฏว่าหัวนมกลับมาอมชมพู อันนี้คือของจริง ชัดเจนด้วยแต่ไม่ใช่ทุกคนนะ มีบางคน70กว่าไปแล้ว กูเล็กไม่เห็นมันชมพูด้วยป้ากินมา10ถ้ามันเกินวัยมันก็ไม่ได้นะโอเคไหมฮะอันนี้ครับพี่วุฒินะครับ เป็นเบาหวานไขมันในเลือดเส้นเลือดในสมองตีบปากเบี้ยวพูดช้า กินเบอร์เรสไป3 เดือน ปัจจุบันนี้สุขภาพปกติ 100% แล้วใครก็ตามแต่ที่ไปคอร์ส TDT รุ่นนี้เจอเขาด้วยเพราะรุ่นที่แล้วก็เข้าแล้วสัมภาษณ์แล้วด้วย นะครับ ฝ้าหนา ก่อนกินหลังกินคืนเดียว อันนี้คือคืนเดียว อันนี้คือ9 วัน แพ้สารเคมี ทำให้สิวอักเสบ มีคนแบบนี้เยอะไหม มีนะมีนะมีนะแพ้สารเคมีจากเครื่องสำอางทำให้หน้าเห่อสิวอักเสบ เวลากินเบอร์เรสเข้าไป ไม่ใช่ยุบทันทีนะไม่ใช่นะกระตุ้นหรือกระทุ้ง
กระทุ้ง
กระทุ้งก่อน หน้าออกหน้าออกออกออกเริ่มยุบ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 หาย9 วัน นี่คือถ่ายทีละวันเลย โอเคนี่คือส่วนของผลลัพธ์จากการทานเบอร์รี่เอสหรือบางคนครับน้ำเหลืองไม่ดี นะครับโดนยุงกัดเกาเป็นแผลเป็น กินเบอร์รี่เอสไป5 วันครับหายเลย สรุปแล้วเบอร์รี่เอสที่ไม่ถือเมื่อกี้นี้น่าทานไหมครับพี่ แต่เวลาจะทานอันดับนะคนใหม่นะทุกคนนะทุกคนนะ ขอร้องขอร้องเลยนะ อย่าเอาน้ำอุ่นก่อน ถ้ากินเบอร์รี่เอสดีสุดต้องกินกับน้ำอุ่น แต่ขอร้องซองแรกอย่าอุ่นขอเย็นไว้ก่อน เพราะถ้าเกิดคุณซัดอุ่นตั้งแต่ซองแรกนะ คุณจะขยาดมาเลย ขอร้องซองแรกขอน้ำเย็น แล้วผสมน้ำให้จางไว้สุด แล้วดูซิว่าไหวไหม พอไหวซองแรกปั๊บจากนั้นมาเล่นอุ่นเลย อย่าถึงร้อนนะถ้าร้อนไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับเพราะความร้อนฆ่ามันหมดแล้วเอาแค่อุ่นพอ มันจะขึ้นกินเข้าไปปื๊ดเลย
มันไปเร็ว
แล้วหลังจากนั้นมันจะค่อยๆเบาลงเบาลงเบาลงแล้วก็เหมือนผมเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลย แต่สิ่งที่ได้คือขาวขึ้นไหม
ขาวใส
ใสขึ้นไหม ดูดีขึ้นไหม แสดงว่าเมื่อก่อนกูดูไม่ดี
ใช่ใช่
โอ้โห
เจอใหม่